สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับศึกราชาอีกครั้งนะครับ ก็มาเล่นๆกันเนาะเอ่อ อ๋อลืมกดลืมกด โอเคฮะ ผมมีทริค ที่อยากจะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับเอ่อก็คือ เราเป็นสายฝ่ายนี่นะ ไทสูจู้ลกซุนเนาะแบนแล้วก็แบนอีเกียดนะครับ แบนสามตัวนี้นะครับรอเล่นจิวยี่นะครับ อ้าวจิวยี่ไม่หลุดเว้ย จิวยี่ไม่หลุดก็ไม่เป็นไรฮะ <coughs> อ้าวกดผิด ทีนี้จิวยี่ไม่หลุดก็เหลืออะไรบ้าง กาเซียงหลุด นะครับ แต่เราจะไม่เล่นกาเซียงนะฮะ เราจะยืนนี่นะฮะ ใส่ศูนย์หกนะครับให้เขาเล่นกาเซียงไปนะครับ ถ้าไฟไม่มีนะครับเกาะอมตะก็ไปหมดนะฮะ ถ้าเขาไม่เลือกเกาะอมตะก็เสร็จเราอะ โอเค <coughs> เกาะอมตะตัวแรกนะครับก็ผมเลือกอ่าเอา เสี่ยวเกี้ยวไว้หลังเนาะแล้วก็เอา เสี่ยวคับไว้ก่อนนะฮะ อย่างน้อยก็มีเร่งโทสะนะครับ ส่วนโจโฉนะครับเดี๋ยวรอ รอครับว่าเขาจะเลือกหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เลือกก็ผมจะเล่นเตียวหุยตรงนี้นะฮะตำแหน่งนี้ เพราะว่าเรามีเกาะอมตะแล้วไง เตียวเตียวหุยหรือเตียนเตียนอุยก็ได้ฮะ เตียวหุยโอเคถ้าเขาเลือกงี้มาแล้วก็สบายแล้ว เออเดี๋ยวเอาเตียนอุยไว้ตรงนี้นะ โจโฉดีวะ โชโชดีกว่าครับ เร่งโทสะสามไว้ก่อนนะครับ เตียวหุยต้องตายนะฮะ ก็เป็นยืดเยื้อนะครับ เป็นเล่นเล่นเป็นยี่สิบตานะครับ เราเป็นฝ่าย หุยสอง มีเกาะนะ มีเกาะ มีเกาะ เอ่อ ถ้ามาอย่างนี้ก็ต้องเล่น เอ่อ ศูนย์หกอีกตัวนะครับ เพราะว่า damage เขาแรงเหลือเกินเนี่ย สามตัวนะ หลักๆนะฮะ แนวหน้าจะเอาไม่อยู่เอานะครับ ต่อให้มีเกาะอมตะก็เถอะ โอเคฮะ ไปกันเถอะครับ เช็คดีๆฮะ เอ่อ ข้างล่างนะครับ เลือกมาตรงถูกหรือเปล่า โอเคไป ไม่มีสตัน โอเค สวยอยู่ แก้ทางเตียวหุยนะครับ หืม ตายเลยทีเดียว แรงมากครับ เกาะอมตะออก สองตัวเลยฮะ อืม แค่นี้ก็ยืนยาวแล้วฮะ แล้วก็โทสะเหลือเฟือด้วย <coughs> หมดครับ ตัวหลัง อืม <coughs> เขาทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เอ้ย เขาทำอะไรเราได้นะครับ แต่เราทำอะไรเขาไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าเราไม่มี damage เราต้องเล่นต่อต่อไปนะฮะ โอเค เราต้องการเตียวหุยนะครับ เตียวหุยมันก็จะลดเลือดไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวดูเลือดมันมันจะลดนะครับ เห็นป่ะ เลือดลด <coughs> มันก็จะแรงขึ้นนะเนาะ หรือเปล่า ไม่ใช่ มันจูลงนะฮะ เป็น ดึงกันไปยาวๆครับ <coughs> เขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว ก็เอาแฮวตุ้นแก้ทางเตียวหุยมานะครับ เขาไม่มีตัวเร่งโทสะนะครับ เขาก็จะเล่นยากนิดนึงนะ ไอหัวโตเนี่ยแสบ อืม จะตายแล้ว อีกทีเดียวฮะ แฮหัวตุ้นอีกได้อีกทีเดียวตายละ <coughs> อืม หัวโตมัน เริ่มแรงนะฮะ จูล่งครับ เพราะว่า skill คูณสิบสองนะฮะ เห็นไหม แต่เรามีฮิวสองตัวนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่เท่าไหร่ แรง เริ่มแรง จูล่งเริ่มแรงครับ เพิ่งจะเก้าเอง มันจะคูณเท่าไหร่วะเนี่ย ตายอีกหนึ่งฮะ ดูรอบนี้เตียวหุยจะตายหรือเปล่าฮะ ตายฮะ โอเค ก็ damage ก็จะลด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 ลงไปนะครับ ที่เขา skill ใส่เรานะครับ เราก็สบายๆเนาะ ก็ชิวๆไปนะฮะ ผมว่าน่าจะถึงยี่สิบรอบแหละ อืม น่ะ ยาวไปถึงยี่สิบรอบอะครับ แต่ยี่สิบรอบเสร็จเราเป็นฝ่ายชนะนะครับ มีจูล่ง สี่รอบ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ skill ทีตัวเดียวล้านแปดนะ เตียวครับอาจจะตายนะครับ ใน turn ไกลๆนะครับ เพราะจูล่งคูณเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบเอ็ดอ่ะ อ้าวทำไมอ๋อเหลือสิบเอ็ด สิบหก turn ที่สิบหกฮะ ตอนแรกสิบสองไม่ใช่เหรอ ลดเหรอ ครับ โทสะเรามีเหลือเฟือนะครับ เออ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เออโจโฉก็คือนะครับ ถ้าเล่นทีมเดียวกับโจโฉนะครับ เวลาทีม เอ่อ ขุนพลฝ่าย วุยนะครับ วุยก๊กนะครับ เอ่อ เวลาไม่มีโทสะนะครับ มันจะโจโฉจะให้ จะให้ จะให้โทสะมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะ มันจะถ่ายโอนโทสะมาให้นะครับ เดี๋ยวลองดู อ่า ลองดู ลองดู สามสี่เนาะ เออ แค่นั้นบวกหนึ่ง โจโฉจะลดไปสามสิบสามนะครับ มันก็คือให้แฮหัวตุ้น ไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูตานี้ก็ได้ชัดๆ โอเคเนี่ย โล่งๆเนี่ย โอเค มาอ่ะ ปึ้ม เห็นไหม ให้ ให้หนึ่ง ไม่ใช่ให้ดิ มันว่างอยู่แล้ว เขาบอกแล้วโทสะเราเหลือเฟือ นะครับ ก็จะจบแล้วฮะ ยี่สิบ รอบ ถ้าใครยังดูอยู่ผมก็ขอบคุณนะครับที่ดูกันนะครับ ถ้าใครเอ่อกดปิดไปแล้วก็ไม่ว่ากันนะฮะ <laughs> ก็เอาไว้ดูไว้นะครับ ก็คือนี่ก็คือวิธีแบนของฝ่ายรับเอ่อในแพทใหม่นะครับ ผมเอ่อเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็เอามาเผยแพร่กันนะฮะ ก็เล่นกันให้สนุกนะฮะ แล้วก็เวลาแพ้ก็อย่าไปหัวร้อนมากนะครับ มันบางทีมันใช้แท็กติกอะเนาะโอเค จบแล้วครับ ยี่สิบ รอบ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ